สวัสดีครับคุณเคยสงสัยไหมครับว่าสุนัขสายพันธุ์เซนต์ริอนัสกี้กับสุนัขสายพันธุ์ชิวาว่าจะมีปฏิกิริยาตอบโต้อ,อย่างไงต่อความน้ารำคาญของมนุษย์เรามาลองเริ่มการทดสอบกันครับ